ปล่อยมันไป เขาดังแล้วเสียคนเดียว
บ่ไป เดี๋ยวกระตุกดังอ่ะ
คือ ชีวิตนี่นะมันของกู
นี่มาเฮ็ดหยังไง
อัดเพลงอัดเพลงสิอัดเพลงใหม่สายเดียวดังเลยเด้สิเฮ็ดคนเดียวพวกนั้นก็ปล่อยมันไป เขาดังแล้วเสียคนเดียว
บ่ไป เดี๋ยวกระตุกดังอ่ะ
เนี่ยตุ้งดัง
ห้องอัดเทปห้องอัดไอแซมนะ
ระดับเทพแล้วนี่นะ
ป้าดิโเบิ่งผิวเผินนึกว่าอยู่นาซาซะดอก
อืมแล้วจะไหนก็บินนะเปิดเพลงแล้วก็บินนะ สบายดีสบายดีไอ้แซมสบายดีอยู่
อ่ะ สบายดีไอแซม
ตอนนี้ได้
กล้องนะ
สบาย
เบื้องหลังเออเบื้องหลังนี่นะ
วิดีโออ่ะยูทูบ โอเคโอเค
ถ่าย
เก็บเบื้องหลังค่อยได้เลย
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ยูทูบแบะ ได้ไหมวะ
ได้ละไปได้ย่านอาย่านมาเอาเอาไป
อันตรายที่สุดหมากัดเกือบเนี่ย
แม่ละแม่ละ มาก็
ซื้ออยู่ไส
สร้าง
สร้าง
สร้างเกียร์
แตบเลย
ห้องนี้สัวคราวราคาเท่าไหร่ก่อนไอ้แซม
ตัวเขา ตัวเขาได้อีก
สัวคราวสามแสนเนาะ
โอ้โห
นี่เจี้ยเพลงร้อยล้านวิวเป็นไงล่ะบ่ให้เห็นเนื้อเลยให้เห็นแต่เจี้ยซื่อสำนี้แหละ
โอ้บ่เห็นนะ
เพลงดังๆของผู้ที่แต่ละเทือสำนี้แหละ
ลายนิ้วมือมาไหน
เออบ่ โยโย่โยโย่ฮัลโหล อ่ะเริ่มอะไรก็ได้ครับโอเคโอเคโอเคได้ ชีวิตนี่นะมาของกู ถึงล้มก็จะต้องเอาไหมเริ่มต้นบ่ค่อยดีเว้ยชีวิตนั่นน่ะมันของกู ถึงล้มก็ยังต้องยืนอยู่ ชีวิตเกิดมาก็ต้องสู้ ได้แล้ว ฟังเบิ่งดูมันมันแจ้งบอกคำเอาโอเคโอเคเอาไหมเนาะโอเคโอเคโอเคได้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  ใจตาว่าที่ยังเป็นคนเรื่องที่บ่ดีเฮาพร้อมจะเผชิญย้อนความตั้งใจที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญสู้จนหมดใจบ่มีคำว่ากระเทินเจ้าน้ำหนักในแต่สิ่งบ่มีขาดบ่มีเกินเพียงเอามาเป็นเสื้อไฟเป็นแรงผลักดันให้เป็นกำลังใจที่ยังมีชีวิตและจะก้าวต่อไปจากวันมันต้องเป็นเฮาที่จะไปอยู่เส้นไซรางวัลความสำเร็จบ่ได้มีเพียงคนเดียวสิรวยมาแต่ใส่มันก็บ่ได้เกี่ยว I don't give a fuck yo customer real บ่ต้อง ได้เลยกะ
ตัวนี้เดี๋ยวขอโทษอ่า I don't give a fuck cause นี่ก็
โย่
เดี๋ยว
คัส
cause แบบ cousin เหรอโอ้
ฟิลได้เขาก็เลยเสี่ยวมาเห็น
แต่ tempo มันเขาเจ้าคือสิมันแบบเปลี่ยนน้อยหนึ่งระหว่างเพลงอะนะมันจะบ่สม่ำเสมอแบบมันมวยตัวเลขเดียวแต่ก็บ่เป็นหยังดอกบ่มี
อ๋อ อ่าฮะ มากำหนดโชคชะตาโทษแต่เป็นพรหมลิขิตว่ามันเป็นคำสั่งฟ้าถ้ายังเป็นคน หู้เริ่มและก็ต้องหู้ลุกอย่าไปโทษสิ่งอ้อมข้างโทษผีโทษสางและอย่าหาว่าผีสุก ขอจงทำใจให้วางคิดถึงคำสอนขององค์พระพุทธคือกูคือกู ชีวิตนี่นะมันของกู ของกู ถึงล้มก็ยังต้องยืนอยู่ ยืนอยู่ ชีวิตเกิดมา อืมลองลองฟังแต่เริ่มใหม่อีกบันหนึ่งหน่อยแซม
ได้
แต่ว่าตอนแรปตัวที่สองค่อยมันมันอยากดาวเว้ย ชีวิตนี่นะมันของกู ถึงล้มก็ยังต้องยืนอยู่ เป็นตัวแทนของภัยหลายๆคน ทั่วทุกชนชั้นห่างมีและยากจน ไปฮอดทุกที่ทุกทวีปทุกแห่งหนขอจงอย่าท้อ
หยุดก่อนเลยแซม
มันมันอยากบางๆเลยแซมฟังบ่หลังจากตัวนี้มาใส่ปุ๊บชีวิตเนี่ยมันอยากบางแต่ว่าข้างหลังมันหนาเบิด
อ๋อ อ๋อ
พระพุทธชีวิตจะพบแสงสว่างนำส่งทางบ่มีอย่างที่จะมาหยุด ชีวิตนี่นะมันของกู ขอขอฟังไก่ตัวนี้อีกหน่อยหนึ่งไอ้
ได้
กลางๆ โทษความคิดปล่อยไปตามวาสนาบ่ที่จะคิดมากำหนดโชคชะตาโทษแต่เป็นพรหมลิขิตว่ามันเป็นคำสั่งฟ้าถ้าที่เป็นคน หูเริ่มและก็ต้องหูลุก อย่าไปโทษสิ่งอ้อมข้างโทษผีโทษสางและอย่าหาว่าผีสุข ขอจงทำใจให้วางคิดถึงคำสอนขององค์ พระพุทธชีวิตจะพบแสงสว่างนำส่งทางบ่มีอย่างที่จะมาหยุด ชีวิตนี่นะมันของกู ถึงล้มก็ยังต้องยืนอยู่ ชีวิตเกิดมาต้องสู้ พระธรรมนั่นแหละคือกู